ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อตอนที่แล้วได้กล่าวถึงคนน่าเบื่อ ว่าพวกเราเบื่อคนแบบใด แล้วเบื่อแล้วมันแบะ พอพูดถึงคนคนนั้น จะดูปากไม่ไหว และแม้เมื่อเห็นหน้าก็จะเบือนหน้าหนี และพฤติกรรมเหล่านี้เกิดกับตัวเรา เราก็จะถูกคนอื่นๆนั่นแหละ แสดงอากัปกิริยาอย่างนี้กับเรา คนน่าเบื่ออย่างแรกใจตก คือเป็นคนใจตก เกิดเรื่องอะไรก็ใจตกแล้วฟื้นไม่ขึ้น ตกแล้วตกอีกเขาพยายามจะดึงให้ขึ้นพยายามจะดึงให้ขึ้นจะอัพอัพ อัพหัวใจให้มันขึ้นมาอัพความรู้สึก แต่เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็มันก็จะดึงเราลงไป แล้วก็จะซ้ำซากอยู่กับไอ้เรื่องใจตกของมันนี่แหละ เช่นฐานะตกเศรษฐกิจตก ลูกหลานไม่ดีฐานะไม่ดีการเงินไม่ดีการงานไม่ดี ไม่มีใจเป็นนักสู้ พยายามใจเขาสู้แบบนักมวย มันไม่เอามันปฏิเสธ คนเช่นนี้จะอยู่ในวัยใดก็ตาม และถ้ายิ่งใกล้ชิดกันนะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีภรรยา เป็นเพื่อน เมื่อเราได้แสดงความปรารถนาดีปรารถนาดีแนะวิธีให้แล้ว ชักนำแล้ว เขาก็ไม่เอา เพราะใจเขาตกไปแล้ว แล้วใจตกแบบนี้นะบางคนถึงขนาดกินยาตายฆ่าตัวตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่เขาอยู่ด้วยที่เขาพยายามเขาปรารถนาดีเขาพยายามแล้ว เขาฉุดดึงสภาวะจิตใจของคนพวกนี้ไม่ขึ้น เขาจึงเกิดอาการเบื่อหน่าย ทอดทิ้ง แหนงหนีนายหนี เราก็เช่นเดียวกัน หากไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ในชีวิตของเรา ดังกรณีที่กล่าวมาแล้ว เมื่อมีผู้ปรารถนาดี จงกรุณา พลิกฟื้นจิตใจของเราเนี่ย ให้มันฟื้นคืนขึ้นมา เพื่อตอบสนองความปรารถนาดีของคนที่แนะนำเราช่วยเหลือเรา ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันก็ซ้ำซาก มันจะซ้ำซากอยู่อย่างนั้น จนเขาบอกว่าไปตายซะเถอะไป หรือถ้าตายแล้วก็ช่างมันเถอะ อุตส่าห์แนะนำแล้วมันเหลือระอา เต็มที่กับมันแล้ว ดังนั้นเวลาที่ อาตมาได้วิจัยท่านฝั่งนี้ มันก็ได้สองส่วนคือหนึ่งมองคนที่ท่านทั้งหลายเบื่อ สองอย่าทำตนเป็นคนน่าเบื่อด้วยการใจตก